ก็ในวาระที่ดร.เกรียงศักดิ์เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยอายุครบ 70 ปีเมื่อเร็วๆนี้นะ ในฐานะที่ผู้ มีอายุสูงกว่า 23 ปี และมีประสบการณ์มานาน ก็ มองเห็นคนรุ่นคุณโดยเฉพาะคนอย่างคุณแล้วก็ทำให้รู้สึกว่า ประเทศไทยยังมีความหวัง เพราะว่าถึงแม้จะอายุมากแล้วแต่ตลอดเวลาที่รู้จักกัน 30 ปีนะรู้สึก
โอ้ผมว่า40
อาจจะบาง
ครับ
ก็ได้มองเห็นถึงความสามารถของคุณความขยันขันแข็ง ความตั้งใจดี และความ <coughs> พยายาม และความเชื่อมั่น ไม่ใช่เชื่อมั่นในตัวเองอย่างเดียวแต่เชื่อมั่นใน ว่า ในวิธีคิดของคุณในการทำงานคุณในการ ผลิตอะไรที่เป็น ความรู้ใหม่ๆที่เป็นประโยชน์กับสังคม ผมเองยังมองไม่ออกว่าคุณมีเวลานอนตอนไหน เพราะเท่าที่ดูมาเท่าที่รู้จักมาเนี่ยรู้สึกคุณทำงานทุกวัน และคุณก็มีความคิด เฉียบคม แล้วก็พยายามใฝ่หาความรู้ทางด้านอื่นๆที่ไม่รู้มาก่อน เขียนหนังสือก็มาก ทำวิจัยก็มาก พบคนก็มาก แต่อย่างหนึ่งที่ประทับใจผมก็คือคุณเนี่ย ก็มองเห็นไอ้สิ่งบกพร่องอะไรต่างๆของประเทศชาติ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่เคยท้อถอย มีแต่ความมุ่งมั่นที่จะพยายามทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับสังคม เป็นประโยชน์กับประเทศชาติสืบไป ไม่ว่าในการเรื่องของการฝึกคนเป็นผู้นำ ในเรื่องของการให้ เตือนสติให้คน ระวังสุขภาพอะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องปลีกย่อยแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ มีความสำคัญต่อชีวิตกับคนทุกคน นั้นผมก็ขอบคุณที่มาหาผมทุกปี แล้วก็ได้คุยกันสนุกสนาน ก็อยากจะขออวยพรว่าขอให้มี สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ดูแลตัวเองให้ดีอย่าประเมินอย่าประมาท แล้วก็ คุณพูดถึงเรื่อง wellness อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ในชีวิตนะฮะ ทั้ง wellness ทั้งทางกายทั้งทางด้านทางใจด้วย จิตใจจะต้อง มีความผ่องใส มองคนในแง่ดี เป็นคนที่ไม่มีศัตรู เป็นคนที่มี กัลยาณมิตร เป็นคนจริงใจเป็นคนจริงจัง เป็นคนที่มีน้ำใจ ต่อผู้อื่นซึ่งผมถือว่าสำคัญมาก แล้วก็ เมื่ออายุมาถึงป่านนี้คุณก็ยังมีแผนงานของคุณอีกเยอะแยะก็อยาก จะขออวยพรให้ แผนงานที่คุณมีทั้งหลายเนี่ย สามารถทำบรรลุผลสำเร็จ แล้วนำไปปฏิบัติต่อได้เป็นประโยชน์ แล้วก็ ผมแน่ใจตราบใดที่ คุณยังมีชีวิตอยู่เนี่ย คุณจะหยุด ยั้งสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณอยากทำนี่ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นโชคดีของสังคมไทย ที่มีคนอย่างคุณอยู่ นะแล้วก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองดูแลสุขภาพให้ดี
ขอบพระคุณมากครับ ซาบซึ้งมากครับ
อาจารย์เป็นอย่างมากในการศึกษาของสถาบันการสร้างชาติ ก็ทำให้ได้รู้วิธีการต่างๆ ที่เราจะทำให้ประเทศชาติพัฒนาและเจริญก้าวหน้าไปอย่างไร และแรงบันดาลใจที่มากที่สุดอันหนึ่งก็คือเห็นความเสียสละของอาจารย์ในการจัดหลักสูตรเหล่านี้ และในการเสียสละเวลาและก็พลังงานต่างๆ มาทำสถาบันการสร้างชาติ ก็เลยทำให้เป็นแรงบันดาลใจที่ว่าเราเองก็ควรจะร่วมอยู่ในขบวนการสร้างชาติด้วย
อาจารย์แดนเป็นผู้ที่ สร้างแรงบันดาลใจ ในมิติต่างๆนะครับให้กับ พี่ๆนสช.ทุกคนนะครับ ให้เป็นคนที่เป็นผู้นำทั้งเรื่องของคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็รวมไปถึงการเป็นคนดีคนเก่งคนกล้าของสังคม ตรงนี้ก็เป็น ส่วนสำคัญนะครับในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับทางตัวผมเองนะครับในการ ทำงานเพื่อสังคมนะครับในการที่จะทำให้เกิดการสร้างชาติและพัฒนาชาติไปสู่ จุดหมาย หรือเป็นสิ่งที่เราได้คาดหวังไว้ในอนาคตครับ
อาจารย์เป็นพหูสูตรนะครับ อาจารย์มีความรู้ที่รอบตัว แล้วก็อาจารย์ก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มองไปไกลข้างหน้า แถมมีเทคนิคในการสอนและชักจูงคนให้ปฏิบัติตามเพื่อให้ได้ผลสูงสุด นั่นทำให้เราซึ่งตามหลังมาครับ มีแนวทางมีไอเดียนะครับ แล้วก็นำไปสร้างสรรค์เพื่อที่จะทำให้เกิดนะครับสิ่งที่ดีงาม และก็นำความรู้ไปให้คนอื่นเช่นเดียวกับอาจารย์ครับ
ก็รู้จักกันมา 30-40 ปีแล้วเนี่ยผมประทับใจท่านตั้งแต่ว่าครั้งแรกที่ได้พบกัน และผมว่าท่านเป็นบุคคลที่ สมบูรณ์ทั้งสติปัญญา แล้วก็ความดีความตั้งใจดี และเจตนาดีที่ท่านมีต่อ ประชาชนทั่วๆไปนะครับ 30-40 ปีก่อนเป็นยังไงวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น วันนี้ได้ท่านได้ทำเรื่องสถาบันสร้างชาติและอะไรต่างๆ ผม ก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าคนดีๆอย่างท่านเนี่ย <coughs> สิ่งที่ท่านสร้างไว้เนี่ยก็จะเป็นอานิสงส์ทำให้ชีวิตของท่านได้พบกับสิ่งดีๆนะครับ แล้วก็ได้ทำหน้าที่นี้ต่อไป
Dr. Dan, I mean, I'm delighted to be here at NBI, but unfortunately cannot be at your birthday party, but just happy birthday, and I know you're still young, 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 and I hope to continue working with you for a very, very long time. Thank you. Happy birthday.
ก็รู้สึกว่ามีความภูมิใจได้มาพบกับนักปราชญ์อาจารย์แดนนั้นเปรียบเหมือนพุทธะพุทธะที่แปลว่าผู้รู้รู้ทุกศาสตร์ จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลา2 ปีที่พี่อยู่ในสถาบันการสร้างชาตินะครับรู้สึกว่ามีความดีใจมีความยินดีนี่ครับที่เราได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้เรียน เราได้เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยได้เห็น ก็อยากจะช่วยอาจารย์แดนผลักดันในการสร้างชาติให้เป็นอริยะ
ผมมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการที่เรามีเวลาใช้เวลาในการสนับสนุนกิจกรรมของสถาบันการสร้างชาติ เราสามารถที่จะร่วมในการบริจาคสินทรัพย์ที่เรามีเพื่อประโยชน์ในการนำพาการสร้างชาตินี้ให้บรรลุไปสู่การปฏิบัติได้ ใช้ความรู้ความสามารถที่มีพัฒนาเยาวชนของชาติ ให้เยาวชนคนดีของชาติ เป็นคนดีคนเก่งและคนกล้าครับ
จากการที่เข้ามาศึกษาที่สถาบันการสร้างชาตินะครับ เราทำอะไรเพื่อประเทศชาติและบ้านเมือง เราจะต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำให้คนดีเข้ามารวมตัวกันให้มากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับ ให้ล้นประเทศเลยครับ ประเทศเราจะได้เจริญมากยิ่งขึ้น ต่อสู้ในเวทีโลกได้อย่างแน่นอนครับ
การที่จะสร้างคนให้เป็นคนดีคนเก่งคนกล้าขยายผลทั่วประเทศอันนี้เป็นสิ่งสำคัญก็อยากจะ ส่งเสริมและสานต่ออุดมการณ์นี้จากอาจารย์แดน ที่ท่านได้ถ่ายทอดหลายๆรุ่นแล้วก็พัฒนาเยาวชน ทุกภูมิภาคซึ่งเป็นสิ่งที่จะนำพาให้ประเทศไทยมีคนดีคนเก่งก็จะเป็นผลดีกับประเทศและ เยาวชนของชาติในอนาคตต่อไป
ผมได้แรงบันดาลใจจากดร.แดนนะครับตั้งแต่ผมยังเป็นหนุ่มๆนะฮะในการเป็นนักวิชาการช่วงแรกๆแล้วก็เข้ามาเรียนสถาบันสร้างชาตินะครับก็ได้แรงบันดาลใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกโดยเฉพาะยิ่งการเขียนหนังสือผมได้เห็นถึงการลงลึกในการเขียนตำราเขียนหนังสือดีๆออกสู่สังคมเรื่องนี้ผมก็เลยเลียนแบบท่านแล้วก็ดำเนินการในการสร้างสรรค์หนังสือใหม่ๆให้กับวิชาชีพนะครับผมได้แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ชุมชนและอุดมการณ์ในการสร้างชาติของดร.แดนและสถาบันสร้างชาตินะครับแล้วก็เห็นถึงศักยภาพและอัจฉริยภาพของท่านผมได้สัมผัสถึงคำคมต่างๆของดร.แดนผมก็เอาไปใช้ในการดำรงชีวิตและในการทำงานวิชาการและวิชาชีพด้วยนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกับสถาบันสร้างชาติในการขับเคลื่อนแนวคิดดีๆให้กับประเทศไทยอยากเห็นประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วจากอุดมการณ์ของดร.แดนครับ
ท่านทำประโยชน์คุณาประการให้กับประเทศไทยเป็นการปิดทองหลังพระ เราจะหาอาจารย์ที่ดีๆสักท่านหนึ่งไม่ใช่ง่ายๆนะท่านศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์ท่านมีแผนพิมพ์เขียวที่ดีมีอุดมการณ์ที่ดีเพื่อที่จะสร้างชาติสร้างประเทศไทยให้เป็นประเทศที่พัฒนาขึ้นมาให้ได้สำเร็จสร้างคนดีคนดีสำคัญที่สุดแล้วก็สร้างคนเก่งที่มารวมกันที่นี่คือคนเก่งและพร้อมทั้งคนดีนะครับพวกเราจะต้องกล้าที่จะทำต่อและสร้างมหาลัยที่ดียิ่งกว่าฮาร์วาร์ดเพื่อให้เกิดขึ้นในประเทศไทยให้ได้
ท่านอาจารย์เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นที่จะอยากเห็นประเทศชาติเจริญนะฮะ ซึ่งมันก็ตรงใจกับเรานะฮะว่าตั้งแต่เราเป็นเด็กจนเป็นวัยรุ่นจนถึงทุกวันนี้ เราก็มีความรู้สึกว่าประเทศเราเนี่ย ยังไม่เจริญอย่างที่ เหมือนประเทศอื่นเขานะฮะคือเรายังไม่หลุดจากการเป็นประเทศกำลังพัฒนานะฮะผมก็เลยมีความมุ่งมั่นที่อยากจะร่วมกับสถาบันเพื่อจะสร้างเยาวชนเพื่อไปสร้างชาติต่อไปนะครับ
อาจารย์เป็นต้นแบบในการสร้างสถาบันให้เรามีพื้นที่ในการเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตนะฮะเป็นแรงขับเคลื่อนเพื่อได้ทำภารกิจในการสร้างชาติครับ
ตั้งใจจะร่วมมือกับอาจารย์ทำสถาบันเกี่ยวกับพวกมหาลัยเพื่อให้เด็กได้เข้ามาศึกษาและได้เรียนรู้และได้มีความเชื่อมั่นเพื่อมาเป็นประโยชน์ส่วนหนึ่งของประเทศไทย
ผมเป็นนักศึกษา EC รุ่นที่ 4 เมื่อ 3 ปีที่แล้ว ปัจจุบันก็ยังเข้ามาเป็นพี่อาสาตลอดมาปีนี้รุ่นที่ 9 แล้ว ที่ผมยังได้เข้ามาเป็นพี่อาสาเพื่อที่จะช่วยสืบสานตำนาน แล้วก็ความรู้แล้วก็แนะนำสำหรับการสร้างคนให้เป็นคนดีตามแนวของท่านอาจารย์แดนครับ
พลังที่อาจารย์สอนมา ทำให้มันเหมือนอาจารย์ถ่ายทอดพลังให้เราอะทำให้เรามีพลัง แล้วก็ คำสอนของอาจารย์หัวข้อต่างๆเนี่ย มันสร้างแรงบันดาลใจให้เราว่าเราอยากสู้และอยากทำตามที่อาจารย์บอก ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์สอนมาเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่า พอที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นได้
มันเกิดแรงบันดาลใจที่ว่าอาจารย์เนี่ยมุ่งมั่นพัฒนาในเรื่องของประเทศชาติ สิ่งที่ผมประทับใจท่านอาจารย์แดนก็คือในเรื่องของการที่ว่าท่านเดินตามท่านพ่อร.9ท่านทำตามท่านพ่อร.9ทุกสิ่งอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมประทับใจอยู่แล้ว ผมจึงได้มาเรียนแล้วก็ประทับใจท่านในการที่ว่าท่านเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มเททุกอย่างเสียเวลาทั้งสุขภาพท่านก็ พอสมควรแล้วก็น่าจะพักผ่อนแต่ท่านไม่ยอมพักผ่อนท่านยังอุตส่าห์มาช่วยเหลือประเทศชาติ
สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ผมอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือหนึ่งในนั้นเป็นโครงการเรื่องของมหาลัยการสร้างชาตินะครับที่อยากเข้ามาช่วยในการไม่ว่าช่วยออกแบบระดมทุนและหลาย ๆ มิติที่มาช่วยกันคิดนะครับและอยากเชิญชวนทุก ๆ คนนะครับที่เห็นคุณค่าของเรื่องการศึกษานะครับแล้วเรื่องของการพัฒนาคนนะครับเข้ามาช่วยกันออกแรงออกความคิดแล้วช่วยกันคิดว่าเราจะผลักดันโครงการนี้อย่างไรครับ
แล้วก็อยากจะบอกอาจารย์ว่าสิ่งที่อาจารย์ได้หว่านเมล็ดลงมาเนี่ยวันนี้สิ่งที่ผมได้รับเนี่ยนะครับไม่ได้แค่ตัวผมคนเดียวนะครับ ก็วันนี้ผมมีพี่ๆในรุ่น แล้วก็พี่ๆอาสาอีกหลายๆท่านนะครับ ที่พร้อมจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่อาจารย์ได้ สั่งสอนนะครับ แล้วก็อบรมนะครับ เพื่อจะได้เป็นคนที่คนดีคนเก่งคนกล้านะครับ ก็อยากให้อาจารย์สบายใจได้นะครับว่า ในอุดมการณ์ของอาจารย์ก็ยังคงอยู่ ในตัวของผม แล้วก็ พี่เพื่อนพี่ๆของผมตลอดไปครับ
แรงบันดาลใจทำให้ผมมีพลังในสิ่งที่จะทำความดี เพราะผมได้เข้ามาใกล้ผู้ที่ประสบความสำเร็จและแนวคิดของอาจารย์แดน แล้วผมก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ผมได้รับจากอาจารย์แดนเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมศรัทธา ผมเชื่อ ผมมีความมั่นใจว่าสิ่งที่ได้รับจากอาจารย์แดน ผมเชื่อมั่นว่าสามารถนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ตลอด และสามารถเป็นแบบอย่าง เมื่อนำไปใช้แล้วเนี่ยก็จะปฏิบัติในสิ่งที่ได้รับจากอาจารย์แดนไปเป็นแรงขับเคลื่อนเพื่อให้ประเทศชาติให้มีความเจริญ
มันคงเป็นสิ่งที่ การคิดดีทำดีของท่านเนี่ยมันก็ส่งผลให้มีสุขภาพจิตที่ดีสุขภาพกายที่ดีและทำให้มีสุขภาพทั้งกายและใจแข็งแรงสิ่งที่รับจากสถาบันก็คงเอาไปขับเคลื่อนในงานนะครับในงานของตำรวจเนี่ยซึ่งมันเป็นงานที่ต้อง พบปะประชาชนต้องช่วยเหลือประชาชนนะครับก็คงจะเอาเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องไปผลักดันให้คนดีได้ทำงานทำสิ่งดีๆให้กับประชาชนเพื่อให้ประเทศชาติได้รับประโยชน์ในที่สุดครับ
และสำหรับแรงบันดาลใจสำคัญที่ได้จากอาจารย์แดนนะคะ อาจารย์เป็นคนที่เป็นนักสร้างคนค่ะ สร้างให้คนดี คนเก่ง คนกล้านะคะ ส่วนตัวน้ำเองก็ตั้งใจอยากจะขยายศักยภาพตัวเองมากขึ้น ความเก่งของตัวเองมากขึ้น เพื่อที่เราจะสามารถลงไปสร้างคนได้มากขึ้น และสร้างให้คนมีอุดมการณ์การรักชาติแบบที่อาจารย์ทำนะคะ และสิ่งที่ตั้งใจอยากจะสนับสนุนอาจารย์แดนนะคะ หรือว่าอาจารย์แดนคิดและตั้งใจมากว่า 30 ปีที่อยากจะทำให้เมืองไทยเป็นเมืองหลวง wellness โลกนะคะ น้ำขอเป็นอีกแรงสำคัญนะคะ ที่จะช่วยสนับสนุนอาจารย์ในทุกมิติที่ทำได้นะคะ ขอให้อาจารย์แดนบอกมานะคะ จะยินดีช่วยเหลือนะคะ และช่วยสนับสนุนอาจารย์นะคะ เพื่อทำให้เมืองไทยเป็นเมืองหลวง wellness โลกค่ะ
แรงบันดาลใจที่สำคัญเลยที่อาจารย์ถ่ายทอดให้มาก็คือการเป็นคนที่ดีเก่งกล้านะฮะซึ่งจริงๆก็พอมาเรียนเนี่ยก็อาจารย์แสดงให้ดูเลยเพราะอาจารย์เป็นคนดีอาจารย์เป็นคนเก่งพวกเราทราบแล้วแล้วก็อาจารย์เป็นคนกล้าจริงๆกล้ายืนหยัดที่มาทำเพื่อชาติโดยที่ไม่ต้องผ่านนักการเมืองนะฮะผ่านไม่ผ่านระบบการเมืองแล้วก็จากตรงนี้แหละมันก็เป็นแรงผลักดันให้พี่ว่าอาจารย์เนี่ยรวบรวมคนดีแท้งามแท้จริงแท้มาอยู่ในสถาบันนะทุกหลักสูตรก็อยากจะช่วยกันนะฮะรวบรวมกับพวกเราเนี่ยที่เป็นคนดีแท้งามแท้จริงแท้เนี่ยนะฮะออกมาทำอะไรเพื่อประเทศไทยในลักษณะของคนดีเก่งกล้าอย่างที่อาจารย์ได้ทำได้สอนเราและได้เป็นตัวอย่างให้เราด้วยครับ
พี่จะร่วมเดินทางกับอาจารย์ในทุกกิจกรรมเพื่อการสร้างชาตินี้ถึงที่สุด ไม่ว่าจะเรื่องของเยาวชน เรื่องของการสร้างสุขภาพกับองค์กรต่างๆ พี่ก็จะทำทุกสิ่งเต็มความสามารถ ทั้งความสามารถในเรื่องอาชีพของตนเอง แล้วก็ทั้งปัญญาและเวลาที่เหลือของชีวิตนี้กับอาจารย์แดนอย่างเต็มที่ที่สุดค่ะ พี่ถือว่าอาจารย์แดนเป็นสถานีเพิ่มพลังชีวิตที่ยิ่งใหญ่ เป็น Life Energy Station เนาะอาจารย์แดนได้สร้างแรงบันดาลใจ ขออาจารย์เป็น Life Station ไปจน 124 ปี
ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากท่านอาจารย์ก็คือว่าเราจะต้องสร้างชาติด้วยการสร้างคนดีคนเก่งคนกล้าค่ะ
พร้อมจิตเป็นพี่อาสาตลอดนะคะ แล้วก็ร่วมในกิจกรรมที่มีประโยชน์กับส่วนรวมของทุกๆอย่าง โดยเฉพาะเรื่อง WCNB ค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นความตั้งใจส่วนตัวด้วยเป็น calling เลยค่ะ ว่าต้องการที่จะพัฒนาหรือช่วยคนที่อยู่ในองค์กรให้มีสุขสภาวะที่ดีขึ้นนะคะ
เราได้ไอดอลที่ไม่เห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ ก็คืออาจารย์แดน ท่านมีแนวทางต่างๆเนี่ยได้อย่างชัดเจน ท่านมุ่งเน้นในหลายๆด้านให้กับประเทศไทย มีความตั้งใจจริง มีความพยายามมุ่งมั่นจริงๆ ในอุดมการณ์ของท่าน เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นลูกศิษย์ของท่านครับ
แรงบันดาลใจที่ได้รับจากท่านอาจารย์แดนนะครับ ก็คือทำให้เราเป็นคนดีคนเก่งคนกล้าครับก็มีความกล้าที่จะช่วยเหลือสังคมเอาความสามารถของเราไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับผม